สวัสดีครับ GO Around คลิปนี้เราอยู่กันที่ MBK Center ซึ่งตอนนี้เขาก็มี Detective Conan The Movie ยี่สิบเจ็ด Pop Up Thailand งานจัดขึ้นที่ชั้น สี่ โซน A ที่เดียวกับงาน Spy Family ก่อนหน้านี้เลยครับ งานนี้เข้าฟรีเหมือนเดิม เดินผ่านเข้าไปจะเป็นโซนแรก Into the Detective Conan โซนนี้จะเป็นจุดถ่ายภาพจำลองฉากสำคัญในภาพยนตร์มาไว้ให้ได้แชะภาพกันเป็นที่ระลึก มี standee ไฮบาระกับโคนันด้วย ขอแชะสักภาพละกัน ทางเข้านี้ก็จะมีโปสเตอร์ขนาดยักษ์มาให้ถ่ายกันด้วย มุมนี้จะรวมฉากข้อมูลโคนัน The Movie ภาคที่ ยี่สิบเจ็ด ปริศนาประการ ห้า แฉก พร้อมทีวีโปรโมตตัวอย่างให้แฟนๆ ได้มาชมกัน ชินิจิกับรันตัวเท่าจริงเลยมั้งเนี่ย อ่า ใครที่ยังไม่ได้ดู มาเตรียมพร้อมอ่านเรื่องย่อดูตัวอย่างกันได้ที่นี่เลยครับ ส่วนที่ห้อยๆด้านบนนี้ก็คือสารท้าทายของจอมโจรคิด ที่จะประกาศว่าวันนี้เวลานี้เขาจะมาโจรกรรมแล้วนะ ห้อยๆเรียงรายกันดูน่าสนใจดีครับ คืนนี้ตอนเที่ยงคืนฉันจะมาขอรับริมฝีปากของนางฟ้าไปแล้วนะ มุมนี้จะเป็นฉากข้อมูล โอ วี เอ โคนัน วี เอส จอมโจรคิด และฉากไฮไลท์สำคัญการโจรกรรมที่น่าประทับใจของจอมโจรใต้แสงจันทร์ณหอนาฬิกา รวมถึงเป็นการเผชิญหน้าครั้งแรกของจอมโจรคิดและโคนันอีกด้วย ซีนเด็ดการปรากฏตัวของจอมโจรคิดท่ามกลางแสงจันทร์ มุมนี้เก๋มาก เอาโพสต์อิทมาแปะๆเรียงรายกันสวยเลยครับ อันนี้เป็นข้อความความในใจของแฟนๆหรือเปล่า ดูสิเจ๋งดีนะครับ มีทั้งข้อความมีทั้งภาพวาดซะด้วย และนี่คือหอนาฬิกา ฉากสำคัญของจอมโจรคิดหรือไคโตะและอาโอโกะที่มีความทรงจำดีๆตั้งแต่เด็กๆ ฉากนี้นั่นแหละครับที่ไคโตะเสกกุหลาบออกมาให้อาโอโกะ ก็มาถ่ายรูปคู่หอนาฬิกากันได้นะจ๊ะ โซนต่อไปจะเป็นโซนละลายซับกันแล้วจ้า ก็จะมีเสื้อผ้ากระเป๋าอ c เซสซอรี่ต่างๆเพียบเลย ดูของเยอะมากเลย เลือกกันตาลายเลยครับกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการ และทุกชิ้นเป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะ ยังมีมุมให้ถ่ายรูปโซนนี้อีกด้วยฮะ มาเป็นทีมในคราวนี้ น้องๆเขาเล่นอะไรกันน่ะ อ๋อ ภารกิจพิชิตเกมจอมโจรใต้แสงจันทร์อาจิม อ๋อ เขาก็จะให้เรามาต่อจิ๊กซอว์แบบดิจิตอลนั่นเอง เอาเริ่ม ก็ไม่ยากนะครับ มีไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเอง อ้าวผิดผิดผิดนั่นไม่ใช่จิ๊กซอว์ แน่ยังอีกบอกว่าไม่ใช่ yes สำเร็จแล้ว
มันมืดมอง
อ่ะแล้วไงต่ออ่ะ อ๋อก็จะมีรูปต่อไปให้เราต่อนะครับ มุมนี้จะเป็นหมอนลายสามหนุ่มจอมโจรคิด ฮัตโตริเฮจิ และโคนัน นุ่มนิ่มมากเลยครับ มีหมวก มีแก้วน้ำลายคอสตูมของคิดด้วย ก็ดูเรียบๆเก๋ๆดีครับ แล้วก็มีลายสูทโคนัน อ่ะพวงกุญแจ อันนี้เป็นแก้วน้ำอีกแบบครับ ลายโคนันแนว เอส ดี หัวโต อ่ะดูสิมีแบบเกล็ดเกล็ด glitter วิงวิงด้วย ด้านล่างก็เป็นแก้วน้ำมั้ง แล้วก็มีจิ๊กซอว์ด้วย โอ้ย หนังสือการ์ตูนโคนันมีขายด้วยนะ เยอะมาก มีครบเลยหรือเปล่าเนี่ย นี่เราเป็นแฟนโคนันมายาวนานมากๆนะครับ สามสิบ ปีแล้ว ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบเลย ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จนปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้ามีลูกนี่ก็วัยกลางคนแล้วนะเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นพวกสแตนอะคริลิกครับ กระเป๋าสะพายข้างโคนัน มีหมวกที่มีสัญลักษณ์จอมโจรคิด นี่ลายเสื้อดูแจ่มอยู่นะ กระบอกน้ำเก็บความร้อนละมั้งเนี่ยทรงเนี้ย เออ ลายสวยดีนะ เขามีสองลายนะครับ มีลายโคนัน และแน่นอนอีกลายจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากจอมโจรคิดสุดเท่คนนี้ ผมชอบลายของคิดมากกว่านะครับ ดูคู่สีของเขาแบบสวยกว่า มาดูฝั่งเสื้อยืดกันบ้างครับ แต่ละลายก็สวยๆทั้งนั้นเลย อ่ะ ลายนี้ ลายยาพิษที่โคนันกินเข้าไปแต่กลับไม่ตายกลายเป็นเด็กนั่นเองครับ เจ๋งอีกแล้ว ลายมีเยอะกว่าที่คิดเลยฮะ อันนี้ก็เก๋ดีครับ เป็นช่องๆแบบมังงะเลย ใครอยากดูลายแบบเต็มๆก็มีโชว์ที่ราวนี้เลยครับ อย่างนี้ ลายสัญลักษณ์จอมโจรคิด ดูน้อยๆแต่ดูสวยดีนะครับ ลายยาพิษ ลายคิด เสื้อเชิ้ตก็มีนะ เห็นเต็มๆตัวแบบนี้ก็สวยดีเลยแหละ มีตัวหนังสือแบบ glitter ด้วย ส่วนใครกังวลเรื่องไซส์จะไม่มีนะครับ ราวนี้เขาก็จัดมาให้แบบครบๆเลยครับ เริ่มตั้งแต่ไซส์ S เล็กสุด ไล่เรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ S M L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ใหญ่สุดน่าจะเป็น สาม เอ็กซ์ แอล เลยครับ มี Lucky Bag ด้วย หรือว่าถุงสุ่มนั่นเอง ก็ลองมาจุ่มกันได้นะครับ เขาบอกว่าห้ามขี้โกงนะ ห้ามจับแค่เลือกเท่านั้น มุมด้านนี้ครับ มีพวกเข็มกลัดพวงกุญแจลาย character ต่างๆ พวงกุญแจโคนันบนถ้วยเนี่ยน่ารักจัง อันนี้คืออะไรอะการ์ดป่ะ เอ๊ะ หรือว่าพวงกุญแจ เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โปรโมชั่นในงานนี้นะครับ ช็อปครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับถุงสปันบ๊อบลายเก๋ๆแบบนี้ไปเลยจ้า limited ด้วย ยังไม่หมดนะ มุมนี้ยังมีรวมฉากเด็ดๆจาก The Movie ภาคที่ ยี่สิบเจ็ด นี่นะครับ มาให้ชมกันด้วย หูยโปสเตอร์ลายเนี่ยลายสวยมากครับ และมุมนี้ครับ Message Board ให้แฟนๆ มาเขียนบอกความในใจต่อโคนันด้วย รักแกนะ จอมโจรคิด อุ๊ย ใคร spoil รันเป็นนางเอกจ้า มีเยอะมากเลยครับ ใครมาก็ลองมาอ่านๆดูครับ ขำๆดี นี่เฮจิภาคนี้ผมดูมาแล้วนะครับ บทเด่นมาก และทั้งหมดนี้คืองาน Detective Conan The Movie ยี่สิบเจ็ด Pop Up Thailand งานจัดขึ้นที่ชั้น สี่ โซน A เข้าฟรีเลยครับ อ๋อ และอย่าลืมนะครับ Conan The Movie ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ปริศนาประการห้าแฉก เข้าฉาย แปด สิงหานี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะ ผมไปดูมาแล้วนะครับ พูดได้คำเดียวเลยว่า พลาดแล้วจะเสียใจ ท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ